โอเคครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา เรียนรู้เรื่องการ control หรือจุด control นะฮะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมีข้อเสียอยู่สองอย่างคือหนึ่งไม่รู้จุด control ที่แท้จริงคือ อย่างเช่นสกรูเนี่ยไม่รู้ว่าจุดสกรูอยู่ที่ตรงไหนนะฮะส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเป็นหกนาฬิกาหกนาฬิกานะฮะ คือถ้าหกนาฬิกาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะแทงตรงไหนของเลขหกนะฮะแทงที่หัวเลขหกกลางเลขหกหรือว่าท้ายเลขหกนะฮะ เวลาเราแทงสกรูเนี่ยให้เราเอาหัวคิววางลงไปก่อนนะฮะแล้วเราก็สูงขึ้นมาหนึ่งหัวคิวเนี่ยคือจุดสกรูถอยนะครับง่ายๆเลยนะฮะแล้วการแทงเนี่ยเราไม่ควรที่จะดึงคิวกลับนะครับ ถ้าดึงคิวกลับเนี่ยมันจะเสียสองอย่างนะคือหนึ่งไม่ตรงสองไม่มีพลังนะครับ นี่นะฮะลองดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม นุ่มๆพลังเยอะๆนะฮะนี่ ตรงๆ ไม่ต้องออกแรงอะไรมากนะฮะ สบายๆอย่าดึงคิวกลับนะฮะถ้าเราดึงคิวกลับปุ๊บเนี่ยเราจะเสียเราจะเสียหายหลายอย่างเลยนะฮะ ตัวแรกๆก็คือว่าเราจะส่งคิวไม่ตรงส่งคิวไม่มีพลังนะครับ นะง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับ